หลวงพ่อยิ้มเจ้าขา หลังจากที่หลวงพ่ออธิบายโสตวิญญาณจิต หนูก็เริ่มจับทางได้มากขึ้นค่ะ วันนี้หนูขยับมาอีกทวารหนึ่ง นั่นก็คือกลิ่น หมายถึงฆานวิญญาณจิตใช่ไหมเจ้าค่ะ
ถูกต้องละโยมวาสนา ในวิถีของปัญจทวารหลังจากผ่านการเห็นและการได้ยินมาแล้ว ก็มาถึงฆานวิญญาณจิต ซึ่งเป็นจิตที่ทำหน้าที่รับกลิ่น โดยอาศัยฆานประสาทหรือจมูกเป็นทวาร
แล้วจิตนี้ก็คล้ายๆกับจักขุวิญญาณจิตกับโสตวิญญาณจิตใช่ไหมเจ้าคะ คืองานของมันแค่ดมกลิ่นใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เลยโยม ฆานวิญญาณจิตมีหน้าที่เพียงรับกลิ่น กลิ่นจะหอมหรือเหม็น จะเป็นกลิ่นดอกไม้หรือกลิ่นควันไฟ จิตนี้ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นของอะไร ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบ ไม่รู้ว่ามาจากใครหรือที่ไหน แค่ได้กลิ่นเท่านั้นเอง
อ๋อ แปลว่าแม้ได้กลิ่นหอมมากๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าจิตนี้จะมีความสุข ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เลยโยม จิตนี้ก็เหมือนตัวรับกลิ่นของไมโครโฟนกลิ่นนั่นแหละ กลิ่นอะไรก็รับเข้ามา แต่ยังไม่วิเคราะห์ ยังไม่มีอารมณ์ปน ฆานวิญญาณจิตก็มีสองดวง เหมือนกับทวารอื่นๆที่ผ่านมา คือ 1. อกุศลวิบากฆานวิญญาณจิต เป็นผลของอกุศลกรรม ทำให้เราได้กลิ่นไม่พึงใจ แต่ยังไม่มีความรังเกียจหรือหงุดหงิดใดๆ 2. อเหตุกะกุศลวิบากฆานวิญญาณจิต เป็นผลของกุศลกรรม ทำให้เราได้กลิ่นหอมชื่นใจ แต่เขายังไม่มีความสุขหรือปลื้มใจใดๆเกิดขึ้น
หลวงพ่อดีเจ้าขา หนูอยากได้ตัวอย่างเหมือนเดิมค่ะ จะได้เห็นภาพแบบชัดๆ เหมือนตอนที่หลวงพ่ออธิบายกลิ่น
ได้เลยโยมวาสนา 1. อกุศลวิบากฆานวิญญาณจิต จิตที่ได้กลิ่นไม่พึงใจ แต่ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจ เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นควันไฟจากขยะไหม้ จิตนี้รับกลิ่นควันเฉยๆ ยังไม่รู้สึกรำคาญหรือกลัวไฟ เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นเหม็นจากท่อระบายน้ำ จิตรับกลิ่นเหม็น แต่ยังไม่มีความรังเกียจหรืออยากหนี เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นคาวเลือดจากโรงพยาบาล จิตเพียงได้กลิ่น ยังไม่มีความรู้สึกหวาดหรือไม่ชอบ เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นควันบุหรี่จากคนข้างๆ จิตนี้ยังแค่รับกลิ่น ยังไม่มีอารมณ์รำคาญเกิดขึ้น เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวจากอาหารเน่า จิตเพียงรับกลิ่น ยังไม่มีอาการจะอาเจียนหรือต่อต้าน 2. อเหตุกะกุศลวิบากฆานวิญญาณจิต จิตที่ได้กลิ่นน่าพึงใจ แต่ยังไม่รู้สึกสุขหรือปลื้ม เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นหอมจากดอกไม้สดในสวน จิตนี้รับเพียงกลิ่นดอกไม้ ยังไม่มีความชื่นชมเกิดขึ้น เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นอาหารหอมจากครัว จิตแค่รับกลิ่น ยังไม่มีอารมณ์หิวหรืออยากกิน เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นน้ำอบไทยช่วงสงกรานต์จิตเพียงรับกลิ่นหอมเย็น ยังไม่รู้สึกปลื้ม เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นตอนเช้า จิตแค่รับกลิ่น ยังไม่มีความรู้สึกสดชื่น เปรียบเหมือนเราได้กลิ่นธูปหอมในศาลา จิตเพียงรู้ว่ามีกลิ่นธูปยังไม่มีความรู้สึกเลื่อมใส
หลวงพ่ออธิบายได้ชัดเจนอีกแล้วค่ะ คือจิตนี้ไม่ใช่ผู้ดมกลิ่นอย่างที่เราเข้าใจ แต่เหมือนหน้าต่างของกลิ่นที่เปิดออกแล้วกลิ่นก็ผ่านเข้ามาเท่านั้น
ใช่เลยโยมวาสนา จิตนี้คือจิตรับกลิ่นเท่านั้น ยังไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไร ยังไม่ชอบ ไม่เกลียด ยังไม่วิเคราะห์ว่าเป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ หรือกลิ่นเน่าของอาหารเสีย จิตที่รู้ความหมายของกลิ่นหรือรู้สึกกับกลิ่น จะต้องเป็นดวงต่อจากนี้ ผ่านมโนทวารแล้วมีเวทนาหรือเจตนาเข้ามาประกอบ
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูเริ่มเข้าใจกลไกการทำงานของจิตมากขึ้นทุกที อภิธรรมไม่ใช่เรื่องเข้าใจยาก ถ้าเราเรียนอย่างมีลำดับ
โยมเข้าใจถูกต้องแล้ว พอวางรากฐานถูก ต่อไปพอถึงมโนวิญญาณจิต หรือจิตที่มีอารมณ์ละเอียดขึ้น โยมจะเข้าใจเองอย่างไม่ยาก